มึงจำไว้คนเราจะประสบความสำเร็จมันต้องเริ่มดีใจกับของเล็กน้อย แล้วก็ค่อยๆเติบโตไปดีใจกับของใหญ่ ทุกอย่างต้องมีเป้าหมาย มึงสนุกกับของเล็กน้อยมึงขายของได้น้อยมึงก็มีความสุข วันหนึ่งมึงไปถึงจุดยิ่งใหญ่คือขายไปได้เป็นล้าน วันนั้นมึงก็จะมีความสุข มึงมีความสุขในตลอดเวลาในการทำงานมีความสุขกับการใช้ชีวิตมีความสุขกับการขายของแม้เพียงเล็กน้อย มึงจำไว้จะใช้ชีวิตอะไรก็แล้วแต่พยายามทำจิตทำใจของตัวเองให้ปลาบปลื้มปีติยินดีทำให้จิตใจของตัวเองมีความเบิกบาน ถ้าจิตใจของมึงไม่มีความยินดีไม่มีความเบิกบานชีวิตมึงจะไม่มีความสุขเลย ชีวิตมึงมีความสุขก็เพราะมึงมีความเบิกบานเกิดขึ้นในจิตใจ แต่ถ้ามึงไม่มีความเบิกบานในจิตใจไม่ยินดีกับสิ่งมึงจำไว้เวลามึงยินดีมึงอย่ายินดีกับชาวบ้านอย่างเดียว มึงต้องรู้จักยินดีกับตัวเองด้วย เนี่ยมึงขายของได้เล็กน้อยมึงก็ต้องยินดีเฮ้ ไม่ใช่มึงฟังแต่อุ้ยดีใจกับคุณเจนนี่จังเลยที่คุณเจนนี่รวยขนาดนี้ดีใจกับคุณเจนนี่จังเลยดีใจกับคุณกับมาดามอะไรนะน้ำหอมมาดามฟินน้ำหอมของดาราคนนั้นดาราคนนี้หูก็ขายยอดขายได้รวยไป10 ล้าน5 นาที10 ล้าน5 นาที20 ล้าน ดีใจกับคุณหนุ่มกรรชัยดีใจคนสารพัดคนเลย แต่กลับมาดูเราสิเราขายของไม่ได้เลยขายของได้ออเดอร์เดียวขายของได้10 ออเดอร์ขายของวันนี้เพิ่งได้500 บาทเองขายของวันนี้เพิ่งได้1,000 บาทเอง ทำไมมันขายยากขายเย็นดาราเขาขายได้เยอะแยะทำไมเราขายไม่ได้เลย เราต้องรู้จักยินดีกับของเพียงเล็กน้อยของเรา ก็ในเมื่อมันได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้แล้วความยินดีแบบเนี้ยวันหนึ่งข้างหน้ามันจะสร้างเหตุแห่งความสำเร็จให้กับเรา ยินดีเพียงเรื่องเล็กน้อยในวันนี้วันหน้าเราจะได้มีโอกาสยินดีกับเรื่องใหญ่ๆในอนาคต วันนี้กูยินดีกับตัวเองในเรื่องเล็กน้อยวันหน้ากูจะมีโอกาสในการยินดีกับเรื่องใหญ่ๆของตัวเองแต่สิ่งสำคัญ อย่าคาดหวัง อย่าคาดหวังเพราะอะไรถ้ามึงคาดหวังวันหนึ่งมึงจะผิดหวัง มึงตั้งเป้าวันนี้ยอดขายมึงคือ 1,000 ออเดอร์ แต่ปรากฏไม่ถึงพันได้800ขายมาแทบตายเสียงอดเสียงแห้ไม่มีใครซื้ออีกแล้วปรากฏรู้สึกเสียใจจังเลยร้องไห้น้ำตาไหลจะเป็นจะตายทำไมวันนี้ฉันได้ไม่ถึงพันออเดอร์ มึงก็ทุกข์ใจทุกข์ร้อนขึ้นมาอย่าไปเสียใจแบบนั้น ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น รู้จักยินดีรู้จักพอใจรู้จักพอประมาณ ถ้าจะเข้ากันได้ดีด้วยความเป็นธาตุ ถ้ามึงรู้จักยินดีกับตัวเอง วันหนึ่งคนอื่นจะยินดีกับมึง และวันหนึ่งมึงจะได้ความยินดีจากความสำเร็จของตัวเองจริงๆไม่ต้องไปมุ่งหวังเป้าหมายอะไรเยอะแยะให้มึงมีตั้งเป้าหมายไว้แต่สุดท้าย ถ้ามึงตั้งเป้าหมายแต่มึงไม่สำเร็จตามเป้าหมายนั้น มึงวางใจเป็นกลางวางใจอุเบกขาทำใจเป็นปกติว่าพรุ่งนี้เริ่มใหม่ก็ได้ วันพรุ่งนี้มึงเริ่มใหม่เดี๋ยวความสำเร็จวันข้างหน้าจะกลับมาหามึงเอง เพราะฉะนั้นขอให้มีสติในการใช้ชีวิตใครที่รู้สึกว่าช่วงนี้ขายของไม่ดีทำงานไม่ประสบความสำเร็จ มึงยินดีกับตัวเองในสิ่งที่มึงทำได้ ยินดีกับตัวเองในสิ่งที่มึงมีมึงเป็น และเดี๋ยววันหนึ่งมึงจะมีโอกาสในการประสบความสำเร็จจากความยินดีนะ เพราะมันจะดึงดูดเอาแต่เรื่องดีๆเข้ามาขายไม่ดีไม่ใช่ไปนั่งทุกข์ใจโอ้ทำไมขายไม่ดีจะเป็นจะตายร้องไห้น้ำตาไหลมึงจะยิ่งขายไม่ดีมากกว่าเดิมขายไม่ดีเฮ้ยินดีด้วยความจริงใจไม่เป็นไรพรุ่งนี้เอาใหม่ไม่เป็นไรคราวหน้าเอาใหม่ไม่เป็นไรเวลาต่อไปเอาใหม่ เดี๋ยววันหนึ่งความสำเร็จจะมา ชื่นชมยินดีแม้เพียงเรื่องเล็กน้อย ยินดีแม้เพียงเรื่องไม่น่ายินดีแต่ถ้าเป็นเรื่องดีๆเพียงเล็กน้อยยินดีกับมันไปเถอะเดี๋ยวมันจะยินดีได้เอง ฝากไว้คิดนะจ๊ะทุกคน